ครับ เอฟ ซี สาวน้อยครับ เอฟ ซี ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official หรือว่า เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง โอ้ยครับเบิ่ง มื้อนี้ บรรยากาศที่น่า บ่อยากพบอยากพ้อมาอีกแล้วครับ เบิ่งเลยครับพี่น้อง ยกเลิกงานครับมื้อนี้ บ้านหนองพะวา หนองพะวาตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายครับจังหวัดระยองพี่น้อง ยกเลิกครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ครับเบิ่งสถานการณ์หน้า วีคหรือหน้างาน ลดลง โอ้ครับแฉะแล้วก็สนามเละเลยครับ เมื่อกี้นี่ทีมงานเราได้ ตั้ง ฮ้านตั้งหยังไปแล้วครับฮะ ฮะ ตอนนี้ก็สิ ทำการยกเลิกครับคืนนี้เดี๋ยวเราสิกลับมาใหม่อีกครับได้ยินว่าแบบๆทางฝ่ายบริหารไปซั่นเดะครับ แต่ว่าเราสิกลับมาช่วงใดก็บ่แน่ใจครับแต่ว่ามื้อนี้คืนนี้ สาวน้อยทำการที่วัดหนองพะวาตำบล บางบุตร ยกเลิกครับพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานเบื้องหลังเราก็เก็บของครับ เก็บของเก็บของ กำลังขึ้นนั่นแม่ครัวทางพุ่นกับครัวยายหนุ่ย ก็สิทำการ เฮ็ดกับข้าวไว้ท่าต้นกำลังกินครับทีมงานมาฮอดบางส่วนแล้วครับทีมต้นกำลังมาเบิดแล้วครับ รถบัสรถ คอสตูมรถ รถบัสรถคอสตูมรถ คอนวอยครับทีมบ่หลับบ่นอน กับทีมเรานี่ล่ะ ไฟประดับไฟจอยไปหยังอะ ฮะ
แล้วน้ำ
เขาไม่ได้เล่นต่อเหรอ ยกเลิกเหรอ เอานึกว่าจะเล่นต่อ โอ้พี่น้องครับลำบากครับชีวิตหมอลำเป็นจั่งซี้ล่ะคันมื้อใดเจอฟ้าเจอฝนก็สิเป็นเพราะปานนี้ล่ะครับ ฝนที่แรกก็ในกรุงเทพมันก็เป็นเพราะนี้แหละครับมันยิบมันย่อยแต่ว่าก็เซา แต่เที่ยวนี้นี่ แบบว่าบ่เซาครับ นั่นแหละครับ พี่น้องทีมงาน
ลิเกโทษนานนานนั่งเลยในบ้าน
ไปยังอ่ะ
หาลิเก
อิหยังอ่ะ
ชุดอาบน้ำ
ฮะ
ชุดอาบน้ำ
อุปกรณ์อิหยังชุดอาบน้ำ
ครับครับต่อไฟ
โอ้ย
นอนรถบ่ได้เลยเนาะ
นายแม่ครับพี่
ว่าแหละ
นอนรถบ่ได้มันหัว เอาครับพระเอกคอนวอยไปแล้วพระเอกพระเอกหยย ยกเลิกครับ ผู้นี้ วัดหนองพะวา ตำบลบางบุตรเด้เนาะ ตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับโอ้ทีมงานจ่อครับทีมงานหนึ่งกำลัง อำเภอบ้านค่ายจังหวัด อยู่ไหนอะ วัดที่เราไปเล่นตอนนั้นเหรอ
มันก็ไปเรียนปีหันไหม
โอ้ที่ไปซื้อของขลังอะ
เออ เจ้าผ้าคอยไปซื้อซุ้มไก่นั่นล่ะ
ไป ไปให้อาแปะอาแปะ
เออเดี๋ยวว่าไปกับแปะนั่นน่ะ
ขังไม่อยู่แล้วแปะตายแล้ว แล้วตายมาหันสามเดือนมาหัน
ว่าภาษาไปเซฟกันปีหันนี่ดิ
ขังไม่อยู่แล้ว
แต่ตายแล้ว
แปะไม่อยู่แล้วแปะตายแล้วอะไรก็เอาไม่อยู่ หลวงพ่อก็ช่วยไม่ได้ โอ้ลำบากพี่น้องมึงดูเบิ่งสนาม มันสิเล่นก็เล่นบ่ได้หรอกครับเละบ่มีความมองคนคนอยู่ ขันบองล้านปูนก็สิพ่อฝืนอยู่เนาะ
แม่นครับ
เบิ่งครับพูดนะ ทีมหมอลำมานอนตั้งห้านแล้วเลยเด้ที่แรกแม่นบ่
แม่นครับ
ตั้งแล้วล่อขึ้นจอครับขึ้นนี่ครับ
รอขันจอครับประดับครับกำลังจะเข้าครับ
โอ้ เบิ่งครับพนักงานข่อยสิไข่แล้วเพราะว่ายังขาขึ้นจอ
บ่ทันเช่าดูครับ
ว่าไข่ขาขึ้นจอได้นี่สั้นว่าซั่น อยากเห็นงานบ่แห้งหรอ
นั่นแหละ
เว้าดี
one two three four five six seven eight nine ten
แต่ว่าเงินกับซ่าๆเท่ากัน เนาะเงินเดือนเนาะ
เออบ่เป็นเฮ็ด เฮ็ดตามหน้างานนั่นล่ะ เฮ็ดงานช้ากับเงินก็ช้าตามงานนั่นล่ะ งานรวดเร็วก็
อุ้ยตัวนี้ไว้เด้อป๋า
ถ้าเห็นเขาชมจังมือจะอุ้ยงานเวทีเสร็จเร็วจัง
มันบ่ได้เป็นน้ำจ่อได้ครับ
เป็นน้ำหยัง
บักดำมาปั่นไฟจักเทียไหม
โอ้
น้ำเทียบเสียปั่นสี่โมงเลยครับอันนี้มันปั่นหกโมงคือเก่าไหม
มันรับคำสั่งมาผิดๆเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพักคือยังเวทีนี่
เออ
เพิ่นตั้งเวทีได้แล้ววันนี้เขาจะเอาไปพักพักถามมาขึ้นไฟ
มวย
โอ้
แล้วนี่ แอล อี ดี คือกัน
คิดแล้วแล้ว
ติดตั้งจอติดตั้งสายแล้วแล้วถาปันไฟลงไปพักคือกัน
โอ้เดี๋ยวนี้
ตามแผน
จานดำนี่เริ่มแข็งกว่าเก่าแล้วบ่
แม่นแม่นครับ
คอมเมนต์อาจารย์ดำน้อยๆครับ
ประสบการณ์สูงแล้วเริ่มแข็งแล้วดังเริ่มแข็งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่น
ต้องเจอ
งานกรุงเทพสุเทียปั่นสี่โมงนี่ครับที่บอกกันครับ
มันต้องกินอันยังก็
ที่ประชุมกันครับสี่โมงแรกนี่ครับ
เคยกินบ่เมียง ฟังหูดังตับเลยนะ โอ้ยทีมงานผู้ละครับ เดี๋ยวตนผู้อยู่เบื้องหลังอะ
เขาเฮ็ดจังไดก็ได้แล้วเขาบ่ได้อยู่แผนกจ่อคือเก่าเนาะ
อืม
ครับวลบนอนกำลังสิ รถปีนี้สาม สามคันเนี่ยเนาะรถเวที
แม่นครับ
ครับคันน้อยๆครับสองคันเครื่องตีไปสามคันพอดี
สามพันสามพันกำลังขี่มา
อีกคันหนึ่งกำลังสิกลับมาครับ
ท่านใหญ่กำลังขี่มา
กลับมา มื้อเราเรียนอยู่อำเภอปลวกแดงครับไปจากนี้ก็บ่ไกลครับประมาณสี่สิบโลบ่
ที่ น่าจะเรียนแน่อำเภอครับที่ว่าการ
แม่นบ่
งานประเพณีวิ่งควาย
งานประเพณีวิ่งควาย
สามสิบเจ็ดโลครับ
ผมสิพาพ่อพันธุ์ไปทับครับครับพ่อพันธุ์ กล้วยงามเลย
โอ้ทำไมหลายตัวจังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้าสิบตัว
จะไปขายน้ำเชื่ออยู่งานนั่นล่ะ
ต่อนัวหัวมวนครับพี่น้อง โอ้ทีมพุ่นกับทีมเวียดดีไปว่าได้ครับฝนลิ้นแห้ง ซอแซซอแซตกมาจากเทือแล้วเมื่อเช้านี่
สามสี่สี่ครับ
ตีเจียแล้ว
โอ
วัน้นั้นคำเลย
ยตาย มันก็สิอยู่เบิดคืนนี่ละดีแล้วล่ะเขาเจ้ายกเลิกเพราะว่าหยังเบิ่งแล้วเจ้าว่าเขาเจ้าท่าเฮาคักเด้
ที่แรกแดดๆครับ
ถามคนเบิ่งถามเอฟซี
ยังไงว่าเทีเดียวเลยครับ
แถวนี้เขาจะว่าหมอลำบ่มาจักเทื่อขามาฮอดปี มีเฮามา ปีไก่เนาะ
แม่น
มาก็มาค่ำๆแต่ดิ
แม่น
อันนั้นก็ฝนมันคือกันว่าแม่นติ
บ่ บ่ควร
ฝนช่วงเว้นอยู่
มากพูดเลยนะ
บ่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 ควร
บอกอะไรแล้วเขาท่านลงอยู่อยู่ มาบักคักแล้ว
โอ้อีกไอ้หนึ่งไปทางไหนล่ะ
เดียวแขนเงาก็ขาเงา
พูดแล้วครับ
ไปแล้วล่ะ
ไอ้หนึ่งเราไปไสล่ะ
ไปแล้วพวกแดง
แล้วไปหาบิดาเราหม้องใด
แล้วเดี๋ยว
พี่น้องพูดแล้วครับ เบิ่งนะครับ ร่องรอยของสนามที่มันพะพัง แล้วก็ขนาดเพิ่นเอาหินคุกลงมาคุกเลยเด้นี่ หินคุกก็บ่อยู่ห้อยเพิ่นเคลียร์ได้ไม่ไว้นี่แม่นบ่
แม่นครับ
สังเกตนี่ห้อยเพิ่นเคลียร์ได้มื้อนี้นี่นี่พูดล่ะ แก้วหม้องนี่เกียดบ่ล้มเด้สนามนี่แข็งดีขนาดแต่ว่ามันเละ
ดินแข็งอีหลี
แก้วมันชื้นย้อนว่า
แต่กี้มันเป็น เดินตลาดนัด
เออ
ตลาดนัดมึงนี่มันตลาดนัด
มันแข็งบานี้ โรงงานญี่ปุ่น
ใช่บ่ถอดแล้วเทียจ้ะ
เขาเอาดินมาบริจาคให้วัด
เออ
บ่จากก็สิไปเอามาใส่อยู่ที่
รถสีล้อเล่นแลนไปแลนมามันเลยลมมันเลย เป็นอันนั่นเป็นที่ตมลม
เขาเลยปรับไหมเอาดินมาลบไหม
ก็เลยเอาดินมาลง
เนี่ยเขาเด่นกว่าข้างหลังเลย
โอ้พี่น้องเบิ่งดู เอาพี่น้องคิดว่าสิบ่ได้เบิ่งเข้าพ้อกันดอกเฮาปีหน้าฟ้าใหม่ยังพ้อกัน เจ้าว่าได้ยินเจ้านายเขาว่าเขาสิกลับมาแก้ตัวอยู่อีกพุ่นนะ
แม่นครับ
จักสิงวดใดครับเบิ่งรอเบิ่งครับพอเดี๋ยวมื้อนี้ก็ ขออนุญาตบาดคำ เอฟ ซี บ่ได้เบิ่งพ้อกันแล้วล่ะเฮา มื้ออื่นนำไปครับ ไองานประเพณีวิ่งควายอยู่
พวกแดงครับ
อำเภอปลวกแดง ก็สิอยู่ในอำเภออยู่นี่เนาะคิดว่า
แม่นครับอยู่ที่ว่าการครับ
ที่ว่าการอำเภอปลวกแดงครับ
ครับผสม ผสมจริงครับกับกับผสมเทียมครับ
จากนี้ไปประมาณสามสิบกิโลครับพี่น้อง
อ๋อไว้ตอนไว้เถอะ เรียกเอาเลยครับพ่อพันธุ์
เอาครับ ท่านผู้ใดก็เป็น เอฟ ซี สาวน้อยก็มาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันคือเก่าล่ะครับมื้ออื่น ปลวกแดงมื้อฮื้อเขาสมุทรปราการติ เขากรุงเทพ ตะวันออกเบิดแล้วแม่นบ่
กล้าออกบ้านคือกล้าออกบ้านพี่หลอด
แล้วก็
ไม่ต้องไปเทศหรอกครับเรียนอยู่สองจังหวัดนี่แหละ
พี่หลอด
กสิกา พระประแดงอาเขตครับเอาพี่น้อง เจอกันไหมคลิปหน้าครับรอเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับกับต้นทีมงานเบื้องหลัง ซอยกันเชียร์กันแชร์ครับ กัน ฮักสาวน้อยก็สิตามเชียร์ตามแชร์กันนี่เก่านะครับตามเชียร์ตามให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันนี่เก่าครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังว่ากันไหมครับพี่น้องโอ้ยไปเบิ่งไปเบิ่งทางคุณกัน ทีมบ่หลับบ่นอน พูดแล้วครับ มื้ออื่นอยู่ สนาม วิ่งควายปลวกแดงครับมื้อฮื้ออยู่ตลาดเยดครับมื้อฮื้อมื้ออื้อวันที่สิบสามอยู่ พระประแดงอาเขตพี่น้องเอาครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับฝากเชียร์ช่องสาวหน่อย ป๋าอำนาจลำเพลิน Official ครับ ไว้ส่ำนี้แหละครับฝนแห้งแล้วครับ